สวัสดีครับพายไม่ถึง Channel ครับผมวันนี้เราก็มากันที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็ วันนี้ก็28แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เครื่องจักรกดร่วมก็ไม่มาแล้วนะครับ ผม มาครึ่งวันนะครับพรุ่งนี้ครับ หยุด นี่ก็ ช่วงเย็นแล้วนะครับ ก่อนเลิกงานนะครับ ผมก็ survey หาหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอแมคโครปูแผ่นให้นะครับ แมคโคร ขอโทษครับ รถปูนก็ เข้ามาเทลินนะครับผม จะมาเทลินนะครับ ที่ขุดไว้นี่แหละครับ คันนี้ติดลมนะครับคันนี้ อุบัติเหตุได้ทุกเวลานะครับ อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นครับดินมันจมนะครับ ผมมาเสียเวลาเสียของเลยนะครับเนี่ย ต้องเดนปูนทิ้งนะครับ ไม่งั้นขึ้นยากครับมันหนัก ล้อข้างหลังจมไปหมดแล้วนะครับ ครับผม เหมือนคลิปก่อนๆนะครับ ช่องนี้ก็ เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม กับเครื่องจักรเสาเข็มนะครับ บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็ เป็นบริษัทผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับผมมีทุก ขนาดทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะกลมสี่เหลี่ยมไอนะครับมีหมดนะครับ รวมไปถึง แผ่นพื้นสะพานลอยอย่างเงี้ยครับมีหมดนะครับผม มีหมดนะครับ ได้ครบจบที่เดียวครับ วันที่28นะครับวันนี้ เครื่องตอกนะก็ตอกวันนี้ก็ ตอกไปเยอะครับ เที่ยวนึงอ่ะหมดแล้วครับผมเข็มประมาณสัก40ได้มั้งครับ เมื่อวานนี้60ต้นนะครับผม เป็นเข็ม ไอยาว14เมตรนะครับ22ท่อนเดียวครับ เอาตอกไป60ต้นครับเมื่อวานนี้ครับตอกเอาก็เร็วครับผมถ้ายิ่ง หมุดทีๆนี่กินหมูครับเดิน อีกอย่างไม่จมด้วยครับแต่ผมจมนะครับ นี่ครับผมวุ่นนะครับเสียเวลา ด้วยเสียของด้วยนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับผมอัปเดต ให้ดูนะครับผม ก่อนหยุดปีใหม่นะครับ เข็มก็สต็อกไว้แล้วครับผม เพียงพอแน่นอนครับหลังปีใหม่มาก็ลุยกันเลย ของผมนี่ก็เดินถอยหลังมานี่อย่างเดียวนะครับ F11 เนี่ยเหลือโซนนี้นะครับผมของผมรับผิดชอบโซนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มสระว่ายน้ำ เข็ม 26เนี่ย เข็ม I26 สองท่อนเชื่อมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเครื่องตอกต่อเขานะครับอันนี้สระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงนี้ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยครับผม ช่องการทำงานนะครับผม สายอาชีพครับผม บริษัทก็มีครบหมดนะครับ มีทั้งแมคโครมีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดนะครับ รถเทรลเลอร์ขนส่งนะครับ มีครบครับผม ยังไงก็ ยาวๆครับผมสายอาชีพ สู้ๆครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ